สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องพามารีวิวรถบดนะครับอีกคันนะครับ เข้าใหม่ครับ อ่าวันนี้เรามากันสองคันนะครับ ตัวนี้คันที่สองครับรถบดเจ็ดล้อยางครับ ของซาไกครับรุ่น T หกร้อยนะครับ นี่มาใหม่ครับวันนี้สวยๆกันเลยครับ สีเหลืองนะครับคาดฟ้านะครับ อ่าเป็นบดเจ็ดล้อนะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับ นี่ รถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับมือสองนะครับสภาพดีนะครับพร้อมใช้งาน นี่ครับยางสวยครับ สี่ ข้างหลังสี่ข้างหน้าสามเส้นนะครับ อ่ามีระบบไฟเลนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ อ่า ระบบดีนะครับพร้อมใช้งานเลย เครื่องเกียร์ดีนะครับสภาพพร้อมใช้เลยครับตัวนี้ นี่ครับ T หกร้อยนะครับ ครับรุ่นใหม่ครับเป็นระบบเกียร์ออโต้ครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนะครับ มีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับตามอายุนะครับ นี่เครื่อง Isuzu ครับ ตัวนี้เป็น หก บี จี หนึ่ง นะครับ Isuzu นะครับ สภาพโอเคนะครับแห้งดีนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ก็พี่ๆใดนะครับสนใจรถบดเจ็ดล้อ เก้าล้อรถบดรถทำถนนนะครับทางร้านมีจำหน่ายครับรถตักก็มีนะครับหลายคันนะครับลองมาดูมาเลือกชมกันนะครับ อ่าครับหรือ ช่วงนี้ครับโควิดก็ไม่สะดวกมาก็สอบถามทางโทรศัพท์นะครับหรือแอดไลน์ครับขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ต้องฝาก T หกร้อยไว้ด้วยนะครับรถบดเจ็ดล้อยางนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ